สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมที่ดินปลูกบ้านสวยๆที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะปลูกบ้านมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีวิวภูเขาให้เห็น แล้วก็หลังที่ดินเป็นวิวท้องนานะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้างประมาณ แปดสิบ เมตรได้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปาไฟส่องสว่างหน้าถนนมีพร้อมเลย อยู่ห่างจากตลาดสดตลาดเซเว่น โลตัสประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทมาก็ประมาณ เก้าร้อย เมตรก็ถึงที่ดินแล้ว ที่ดินจะติดถนนสาธารณะเป็นทางคอนกรีตนะครับ ปรับถมไว้แล้วเต็มพื้นที่ มีวิวภูเขาด้วยนะครับ แล้วก็ห่างตลาดสดศูนย์การค้าของอำเภอนายอามประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น มีธนาคาร มีโลตัส มีตลาดสดนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ เก้าร้อย เมตร ประมาณนี้ครับ ปรับถมไปแล้วเต็มพื้นที่เลย ที่ดินสวยครับ มีวิวภูเขาด้วยนะครับติดถนนคอนกรีตตลอดหน้าที่ดินเลย ยาวประมาณ แปดสิบ เมตรได้ ไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตมีพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เดินทางจากที่ดินแปลงนี้ไปเที่ยวน้ำตกเขาชะเมาหรือว่าไปทะเลก็ประมาณไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ เป็นที่ดินปลูกบ้านที่สวยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีเพื่อนบ้านมี แหล่งอำนวยความสะดวกก็ไม่ไกลเลยนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทเข้ามาประมาณ เก้าร้อย เมตรเท่านั้น ด้านหลังที่ดินก็เป็นวิวท้องนานะครับ หลังที่ดินแปลงนี้ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะมีสระน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ สามารถวิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ